สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SubsonG รายการที่จะพาคุณไปสับเพลงดูว่า เพลงเพลงนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ที่มามาจากไหน และตัวศิลปินคิดอย่างไร ถึงได้แต่งเพลงนั้นขึ้นมา โดยคลิปนี้เป็นคลิปที่เรา re-upload ขึ้นมาใหม่ ส่วนเหตุผล เราจะอธิบายไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิป re-upload จาก episode ที่หนึ่ง เพลง Another Brick in the Wall
We don't need no education.
เพลง Another Brick in the Wall นั้นแต่งขึ้นมาเป็นแบบไตรภาค แบ่งเป็นสาม part โดยแยกออกมาใน track ที่ สาม ห้า และ สิบสอง ตามลำดับ โดยจะมีเพลง The Happy Days of Our Lives คั่นระหว่าง part ที่หนึ่งและ part ที่สองอีกด้วย เพื่อให้เนื้อหาของเพลงนั้นต่อกัน
Then the town was well known when they got home at night, their fat and psychopathic wives.
โดยต่อไปเราจะมาแปลเนื้อเพลงนี้ดูว่ามีความหมายว่าอย่างไร ก่อนที่จะไปดูที่มาของเพลงนะครับ
We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Hey! Teacher, leave them kids alone! All in all, it's just another brick in the wall. All in all, you're just another brick in the wall.
We don't need no education. We don't need no thought control เป็นท่อนที่ฟังแล้วก็รู้สึกเลยว่า เพลงนี้ต้องการสื่อถึงการปฏิวัติการศึกษาขึ้นมาใหม่ โดยเพลง Another Brick in the Wall Part ทู นี้ติดชาร์ตแซงหน้าเพลงระดับวง Queen ซึ่งแซงหน้าเพลง Crazy Little Thing Called Love ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต Hot ร้อย ในอังกฤษติดกัน สี่ สัปดาห์ และถูกจัดอันดับที่ สามร้อยแปดสิบสี่ ในการจัดอันดับ ห้าร้อย บทเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล โดยนิตยสาร Rolling Stone และขายได้มากกว่า สี่ ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก โดยเพลงนี้แต่งเนื้อโดย โรเจอร์ วอเตอร์ส มือเบสและร้องนำของคณะ รวมอยู่ในอัลบั้ม The Wall ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ส่วน part ดนตรีนั้นต้องให้เครดิตกับเดวิด กิลมัวร์ มือกีตาร์และร้องนำของคณะ ส่วนใน part เด็กประสานเสียง เป็นไอเดียของนิก กริฟฟิธ วิศวกรด้านการบันทึกเสียงหรือ Sound Engineer แนะนำว่าวงควรใช้เด็กประสานเสียง เพื่อมาร้องประสานเสียงในท่อนหลัง อย่างไรก็ตาม บ๊อบ เอชลิน โปรดิวเซอร์ และตัวของโรเจอร์ส ผู้ที่เขียนเพลงนี้ต่างก็อ้างในภายหลังว่าพวกเขานั้นมีแนวคิดนี้เช่นกัน แต่ท้ายที่สุด นิกนำเด็กนักเรียน ยี่สิบห้า คน จากโรงเรียน Islington Green School จากลอนดอนตอนเหนือ เข้ามาอัดในสตูและร้องประสานเสียงในท่อนหลัง และส่วนของดนตรีนั้น โปรดิวเซอร์อย่างบ๊อบ เอชลิน ได้พาเดวิด กิลมัวร์ ไปเที่ยวที่คลับดิสโก้สองแห่งเพื่อหาวัตถุดิบในการทำเพลง โดยกิลมัวร์ได้เผยว่าเรามาที่คลับดิสโก้และนั่ง drink กันที่นั่น แล้วบ๊อบก็ชวนผมคุยเรื่องเพลงแนวดิสโก้ ตอนแรกผมก็ทนทนฟังไป แต่พอบ๊อบพาผมไปอีกคลับแห่งหนึ่ง ผมว่าผมเริ่มที่จะเปิดใจฟัง ผมว่า sound ดนตรีแบบนั้น ถ้ามันมาอยู่ในเพลงของ Pink Floyd อาจจะได้ sound ใหม่ๆ ก็คงจะดี พอถึงเวลาแต่งส่วนดนตรี กิลมัวร์ได้นำสิ่งที่เขาได้รับฟังมา ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของคณะ เมื่อโรเจอร์ได้ฟังถึงกับร้องว้าว เนื่องจากเป็น sound ที่ Pink Floyd ไม่เคยทำและไม่เคยมีมาก่อน คำว่า The Wall ในเพลงที่นี้มันเป็นคำเปรียบเปรยของโรเจอร์ ที่ต้องการปลีกตัวออกห่างจากสังคมด้วยการสร้างกำแพงขึ้นมา เพื่อกั้นระหว่างตัวเขากับแฟนคลับ และโลกภายนอก ซึ่งโรเจอร์รู้สึกว่า คนรอบตัวของเขานั้นเปรียบเสมือนก้อนอิฐก้อนหนึ่งบนกำแพงเท่านั้น ตามเนื้อเพลง ส่วนเนื้อหาเพลง โรเจอร์ กล่าวว่าผมแต่งเพลงนี้เพื่อเสียดสี เพราะที่จริงแล้วผมเป็นคนที่เห็นความสำคัญของการศึกษาเป็นอย่างมาก แต่ในสมัยที่ผมเรียนการศึกษาภาคบังคับในยุค ห้าสิบ มันเป็นการบังคับขู่เข็นและมันจำเป็นต้องมีการแก้ไข เพลงนี้ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ครูอย่างเดียว แต่ยังสื่อไปถึงรัฐบาลที่ชั่วช้า การต่อต้านคนที่มีอำนาจเหนือคุณ ซึ่งพวกเขาเป็นคนผิดนั่นแหละ คือสิ่งที่พวกคุณต้องต่อต้าน ซึ่งในเพลงนั้นครูเปรียบเสมือนรัฐบาล ส่วนนักเรียนเปรียบเหมือนตัวแทนของประชาชน และรัฐบาลไม่ยอมปล่อยให้ประชาชนได้ทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ โรเจอร์ได้เขียนเพลงนี้ผ่านตัวละครที่ชื่อว่าพิงค์ ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ในเพลงนั้นมันคือเรื่องจริงจากชีวิตจริงที่เขาได้ผ่านมา และเขาเขียนขึ้นในทุก part ที่เขาแต่ง ขณะที่เพลงนี้ฮิตไปทั่วโลก แต่เพลงนี้ดันถูกแบนที่แอฟริกาใต้ในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนื่องจากรัฐบาลของประเทศเห็นว่าเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิวัติ และเพลงนี้ยังถูกนำไปเล่นในการแสดงสด The Wall Live in Berlin ของ โรเจอร์ วอเตอร์ส การแสดงจัดขึ้นที่กรุงเบอร์ลิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อรำลึกถึงการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน และได้ featuring กับซินดี้ ราเปอร์ นักร้องหญิงมากความสามารถ ถ้าท่านใดที่อยากจะรับชมการแสดงสดแบบเต็มๆ เราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
Hey, teacher, leave them kids alone.
หากผิดพลาดประการใด หรือท่านใดที่อยากจะเสริมความรู้ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ โดยใช้คำที่สุภาพนะครับ ก่อนจะจากกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พวกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา SubsonG สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ